ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ นะ อุทยานแห่งชาตินะครับ เขาน้ำค้างครับบริเวณนี้เป็นน้ำตกนะครับ ขอความร่วมมือด้วยครับลดละขยะ แยกขยะให้ถูกวิธีนะฮะ นี่นะครับพาครอบครัวมาเที่ยวบริเวณนี้ นี่ครับบรรยากาศชิลๆที่นี่อากาศเย็นมากเลยนะครับนี่ เด็กๆนะฮะมาอาบน้ำกันที่ อุทยาน แห่งชาติ เขาน้ำค้าง โอ้เป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นมาเลยนะครับจะเห็นได้ว่าบริเวณนี้นะครับเป็นขั้นเป็นขั้นมาเลย นี่ครับจะมี
ฉันเดินมาแล้วนะคะ
อะใครนะ
ฉันเดินมาแล้วนะคะ
ที่นี่จะมีเส้นทาง ศึกษาธรรมชาติด้วยนะครับ นี่นะเป็นขั้นเป็นขั้นมาเลยนะนี่โอ้โห ดักน้ำมาไว้ตั้งแต่ข้างบนลงมาข้างล่างมันเป็นลักษณะเป็นยาวลงมา ก็รองเท้าหายไปข้างหนึ่ง เออได้ดังได้ มาดูนะมาดู เส้นเกงในเนี่ยได้ไหมเผื่อ ก็เป็นตลาดน้ำตกโตนลาดนะครับ
สบายอยู่สะอาด
โอ้ไปตายพี่ดาว
ไม่พี่ไอเอ็มยืมพี่ตา ให้ใครยืมพี่ตา คือยิ้มจากผ่านเก่งสร้างสร้างมาไหม
หืม
ไม่ได้ผ่านเลยสักทิ้งเลยอย่างว่าเต็มมาเลย
นางนะเธอได้อย่าโดดอย่าโดดนาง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 
อ่ะตัวยิ้มยังไงอ่ะ
เวียงอ่ะบางนนนะบางนนเดี๋ยวบางนนเวียงมามาเอง
ก็ลักษณะนี้นะเป็นน้ำตกโตนลาดนะครับอยู่ในนาทวี นะครับก็อยู่เขาน้ำค้างนะครับ ประมาณนี้อยู่รอยต่อระหว่างนาทวีกับ สะเดา นี่นะครับผมอยู่ที่น้ำตก น้ำตกโตนลาดนะครับที่ อุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างนะครับเนี่ยถ้าตรงไปก็ไป เหลืออีกสี่กิโลนับถึงอุโมงค์ เขาน้ำค้างนะ ก็เหลือประมาณยี่สิบเจ็ดกิโลถึงอำเภอสะเดา นี่นะครับบริเวณนี้ โตนลาดนะครับ นี่นะครับ ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ น้ำตกโตนลาดนะครับอยู่ฝั่งเดียวกับบริเวณเดียวกับกับบริเวณนี้ครับที่จุดอยู่ขณะนี้คุณอยู่ที่ นี่นะครับ อุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้าง นาทวีไม่ไปไม่รู้นะครับลองมาดูอยู่ใกล้กับมาเลเซีย นะครับกาปังยะลา สบายย้อย
ตั้งเสื้อทอดมาจากทอดมาไว้ให้น้องนี่แต่เดียวเสื้อมึง เสื้อมึงทอดมาไว้น้องนี่ไม่ถือมึงเสื้อก็ไม่ถือแต่เดียว
นี่นะครับลักษณะเป็นแบบนี้นะครับยาวมาเลยนะครับแล้วก็ เจ๋งมากครับที่นี่อัลฮัมดุลิลละห์นะพระเจ้าคง สร้างขึ้นมานะแล้วก็ประชาชนก็ ชาวบ้านก็มาทำเป็นลักษณะเป็นคันนบคันนบเรื่อยๆนะเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นสามารถเก็บน้ำได้ได้ระยะหนึ่งนะครับ ลมเย็นนะครับอยู่ในห้องแอร์เลย อย่าลืมครับไม้ได้นะครับน้ำตกโตนลาดครับที่นาทวี ฟาเดล ยิ้มด้วยยิ้มด้วยยิ้มด้วย เอาพูดเลยนะสิพูดเลยพูดเลยพูดเลยสิ พูดเลยพูดพูดเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น้ำไม่เชื่อตรงนี้น้ำเดียว
ไม่
มา มาเล่นมาข้าวว่าล้านล้านนะคะ
เอาหนังจะได้กินที่แล้วก็เดี๋ยวเอาหนังใส่ขวดมาเลย อ่าแล้วไอ้มัดเร็วใครกินหนังด้วยมั้ง เอาเอาหนังใส่ขวดเลย
เอาไว้ท่านมาแล้วเอา เอาสักที ลาก็มามา เลย เฮ้ยอย่า โอ้วันนี้อ๋อวันแล้ว
เอาหนังเอาหนังใส่ขวดเลยหนังใส่ขวดเลย ก็อย่าลืมครับมาท่องเที่ยวได้นะครับที่น้ำตกโตนลาดนะครับที่นาทวีอำเภอนาทวีนะครับ อยู่ อุทยานแห่งชาติเขาน้ำค้างนะครับบรรยากาศที่นี่มีน้ำมีทั้งถ้ำแล้วก็มีสิ่งโบราณย้อนยุคไปแล้วก็มีน้ำตกด้วยนะครับอย่าลืมมาท่องเที่ยวได้นะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย